สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้ผมช่างเจมส์นะครับจากทางร้าน JKT มารีวิวส่งงานนะครับ ผมเป็นปรีโมรุ่นท็อป สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้รออยู่นานเลยนะครับนะว่าจะมีของนะครับ
แค่มองตาก็รู้ว่าคุณ
อ่ะรบกวนลูกค้าใส่หูฟังสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาฟังพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ไหมในใจคุณคิด จ้องมองมาสายตาคอยสะกิดรู้นะว่า
ความถี่เอาไว้ตรงกลางทุกตัวนะครับ
อะไรกับฉันเห็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ชายชูชู มองมองดูไม่เคยเห็นหรือในแฟชั่นเปิดนิดปิดหน่อยจ้องตาเป็นมันมองมองกันตั้งแต่วันพายถึงตัวคุณ เฮ้เฮ้ แอบว่าทางแอบฝันอยู่ในไงหรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอาจกินจนปลงไม่ตก อย่าโกหกตัวเองเลยสายตามองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยเราพี่ชายเมื่อมองมา
ความถี่นุ่มสุดก่อนนะครับ
แอบข่มขืนกันด้วยสายตา รู้นะรู้นะว่าสายตา
เดี๋ยวผมขยับความถี่นะ
มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายคือน้ำลายเลยเราพี่ชายเมื่อมองมาแอบข่มขืนกันโดยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาจริง
ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับ
โอ้ยคืออยากได้เงินแถวไปก็ได้ แอบว่าทางแอบฝันอยู่ในไงหรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอาจกินจนพวกไม่ตก อย่าโกหกตัวเองเลยสายตามองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยรอพี่ชายเมื่อมองมาแอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะ รู้นะว่าสายตา
ปรีโมมี cross ในตัวนะครับ ความถี่ curve ความถี่นะครับผมตั้งแต่นุ่มจนไปถึง mid low เลยนะครับ ตัวนี้นะ ความถี่แล้วแต่ลูกค้าชอบแบบไหน ยิงพื้นยิงในนะครับ สิบห้า นิ้ว สิบสอง นิ้ว สี่ ดอก แปด ดอก แล้วแต่ลูกค้าเล่นได้หมดเลยนะครับนะ ตัวนี้ราคาอยู่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ หรือว่า add ไลน์มาเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจัดส่งไปให้นะครับผมก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมถ้าเข้ามาโทรกันโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมชอบเหมือนกันคุยกันได้นะครับนะ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ